ดูโบนัสลงแล้วครับ มาแล้วครับสุดครับหาสุดอือ ต้องโดนแล้วล่ะ ลูก้าดึงเลยโอ้ย ตบมาครับโอ้ย อ่าจะขึ้นเบ็ดแล้วนะครับจะขึ้นเบ็ดแล้ว
啊！尔等拿命来！
ช่องทุนน้อยร้อยคลิปนะครับวันนี้นำทุนมา สี่สิบห้า บาทครับ วันนี้ค่าเปย์นะวิ่งอยู่ที่แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยครับ จะเล่นตามสูตรนะครับกด auto turbo นะครับไม่ตั้งค่าครับกดยาวๆเลยนะครับ ผมจะเลือกที่ bet สี่สิบห้า ก็จะเป็นหนึ่งครับหนึ่งห้า ครับ เออ โอ้ เอามาเกี่ยวกันอุ้ยไม่เกี่ยวครับเลิกเกิดเป็นช่อง อืมมาแล้วครับคือช่องแถว ดูบอลลงแล้วครับ เป็นยังไงเนาะเป็นรูปตัววีครับ เอาไปก่อนครับเดี๋ยวครับคู่ที่โอ้ย มีเรียงครับตรงข้ามครับนี้ขอเรียงครับกลางสวย ขวาสุดครับเรียบร้อยครับ เอาไปเลยครับไปต่อสามคู่เหมือนเดิมครับต้องโดนแล้วล่ะโอ้โห ไม่โดนรีเซ็ตไปแล้ว ไปต่อครับกลางโล่นะโล่โล่ มาแล้วครับสุดครับขวาสุด โอ้โหแล้วล่ะ ผมครับโอ้ย เอาอีกไหม อันนี้สิบหก โลกว่า สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่นะครับขอบสนามโรม่านะครับ ในแมตช์นี้นะครับผมนำทุนมา สี่สิบห้า นะครับ วันนี้จะมานำเสนอครับสูตรอมตะนะครับฟันไม่ตายนะครับอ่า อ่าตอนนี้ก็เป็นสูตรของค่าแกนนะครับค่าแกนอยู่ที่ แปดหมื่น แปดหมื่น กว่านะครับ แปดหมื่นหก แปดหมื่นแปด ไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับ นะครับตอนแรกจะเล่นที่เบ็ดเก้านะครับ แต่ด้วยทุนที่มา สี่สิบห้า นะครับผมว่า น่าจะเล่นเบ็ดต่ำดีกว่านะครับ ดูนะครับ ดูแล้วฟันยังไงฟันไม่ตายนะครับ แล้วก็ เราจะไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่านะครับการที่เราจะขึ้นเบ็ดครับมันมีเงื่อนไขนะในการขึ้นเบ็ดนะครับแต่ละเบ็ดนะครับ ก็คือ ในแมตช์นี้นะครับค่าเกรดแปดหมื่นกว่านะแปดหมื่นแปดนะครับ ในการที่เราขึ้น bet ก็คือ แต่ละ bet ต้องเข้า free game ให้ได้ก่อนนะครับ ก็แล้วแต่ bet นะครับบางทีก็เข้าเร็วบางทีก็เข้าช้านะครับแต่ว่าฟันไม่ตายครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าสูตรนี้จะใช้ได้ไหม สูตรอมตะครับ ฟันเรื่อยๆฟันเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะขึ้น bet เราต้องรอ เข้า free game ก่อนนะครับ เอาโบนัสลงเฉยครับ โหเป็น หนึ่งจุดห้า ด้วย อ่าอ่าแล้วก็อันนี้สูตรฟันสิงโตเลยนะครับเมื่อกี้มันตก อ่าเป็นรูปตัว วี นะครับ เริ่มเลยครับซ้ายก่อนเลยดาบคู่ครับสวยครับ กระโดดครับ ก็คือเราต้องฟันแนวเรียงเส้นกราฟนะครับตีโค้งก็อันดาบสองเลยครับอันกลางอ่าดาบเดียวครับเข้าไหมโอ้ยโดดเป็นกบเลยครับ ต่ออันสุดท้ายครับขวาสุดโอ้ยโลครับอิชา คราวนี้เราไปไหนต่อนะครับก็คือให้วนกลับมาที่เดิมนะครับ นี่คือสูตรการฟันสิงโตครับอ่าดาบคุยครับโดดไหมโดดอีกแล้ว อ่าแต่มีครับนี่ก็จะวนต่อเลยนะ ผมจะเลือกอันกลางครับอันนี้ผมเลือกอันกลางเพราะว่าในใจนะผมคิดไว้แล้วว่าถ้าเราฟันรอบใหม่ถ้าฟันไม่เข้าเนี่ยถ้าเปิดอันแรกแล้วไปเจอดาบเนี่ยแล้วฟันไม่เข้าต้องซ้ำนะครับแต่เมื่อกี้ผมลองวนตามสูตรนะครับอ่าไหม ก็ยังได้ดาบคู่ครับโอ้โหโดนไปดาบหนึ่งครับเต็มเต็มครับ สามสิบครับ นี่นะครับทุนน้อยร้อยคลิปครับโอ้ยตบคืนนี่ครับจบครับ อ่า ซึ่งในช่วงนี้ผมก็คิดว่าเออ เราจะไปเปลี่ยนเป็นเลยไหม เดี๋ยวก่อนครับรอเข้า free game ก่อนครับเพราะว่าเงื่อนไขเราบอกแล้วเข้า free game ก่อนนะครับ อ่าเนี่ยพอออกจากไม่ว่าจะออกจากโบนัสจะ free game นะครับพักพักมือก่อนนะครับพักมือสักแป๊บนึงนะครับ ให้ระบบมัน ตั้งค่านะครับว่ามันจะเอาเรายังไงกันแน่ รู้สึกตอนนี้ผมจะปึงมือยาวด้วยอ่ะ ไปต่อนะครับอ่ามันยังไม่เข้า free game ครับ ลายเริ่มฟันดีขึ้นนะครับรู้สึก อืมสวยครับช็อตนี้ สอง สาม free game จะมาไหมอืมยังครับยัง แต่ดูว่าฟันไม่ตายนะครับ ฟันยังไงก็ไม่ตายครับ อ๋อ แต่ทีมันก็ฟันขาดทุน อืม <laughs> ได้ห้าสิบตังค์ เพี้ยห้าสิบตังค์ ฟันเพลินนะครับฟันแตกแดกในนะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับแต่นี้เราจะมารอลุ้น รอเข้า free game นะครับแล้วเราจะเพิ่ม bet นะครับ นี่มาแล้วครับห้าแถว มีต่อไหม มาแล้ว free game ครับมาแล้วนะครับ อ่า free game bet บาทห้าสิบมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเล่นช่วงเช้า free game ก็ฟันอยู่นะครับจ่ายอยู่จ่ายอยู่ครับอ่า อึ๊บ อึ๊บอืมฟันน้อยก็ฟันอยู่ครับได้อยู่เพี้ย เพี้ยเอา ชุบ โอเคไปต่อครับยังได้อยู่ ปึ๊บ อ่าจบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการเพิ่ม bet นะครับ ส่วนวิธีการเพิ่ม bet นะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะแนะนำเลยครับผมกดตามสูตรผมเลย กดตามสูตรผมนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับต้องพักพักนะครับต้องพัก ออกจาก free game ต้องพักนะครับ ถ้าใครภูมิพรามพันเล่นนะครับกดไปก่อนนี่หมดนะครับอ่า ชึบชึบ เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้มาเป็น bet สามบาทแล้วนะครับ แต่รู้สึกรอบ bet สามที่จะไวนะครับ free game จะมาไวครับแป๊บเดียวครับเข้าเลยเห็นไหมครับ ออกจาก free game ปั๊บต่อ free game เลยครับ นี่แหละครับ จังหวะรอชิงจังหวะนะครับ แต่เพื่อนๆนึกว่าถ้าใจถึงนี่ก็ลองเปลี่ยนเพิ่ม bet สูงเลยก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะมาเล่น bet เป็นไล่ bet นะครับ เพราะด้วยความที่ทุนไม่เยอะนะครับ กลัวมันไม่จ่ายครับไป bet สูงเลย อืมเนี่ย มันแล้วแต่รอบ free game บางทีก็จ่ายก็ไม่จ่ายก็มีนะครับบางทีเข้า free game แล้วอย่าเพิ่งกดนะครับ ทิ้งระยะ บางทีมันก็จ่าย แต่ถ้าบางทีเข้า free game กดเลยมันก็จ่ายมันแล้วแต่จังหวะนะครับ อันนี้เดายากครับ เอ ไอ อ่าจบแล้วนะ free game ได้มาสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดเต็ม ก็พักมือนะครับสักพักหนึ่ง แล้วค่อยไปต่อนะครับ เมื่อกี้ใน bet หนึ่งจุดห้า ข้ามมา bet สามผม ลืมบอกวิธีกดนะกดยังไงก่อนนะครับ พักนะครับ วิธีกดนะครับก็คือ แล้วก็ปุ่ม stop auto ก่อนนะครับอ่า stop auto set มาปรับ bet นะครับ แล้วก็กด start ต่อเลยครับ ปั๊บ ปั๊บ อืม ไม่ต้องกลัวครับ สูตรนี้ฟันไม่ตายครับ อืม ฟันจ่ายไม่จ่ายยังก็ก็ไม่ตายครับ ไม่มีวันตายครับ สูตรนี้จะอยู่ค่าเกณฑ์ประมาณแปดหมื่น แปดหมื่นห้าขึ้นนะครับ มันจะตันอยู่ที่ประมาณ ประมาณเก้าหมื่นกว่าได้นะครับ เก้าหมื่นกว่าเกือบแสนได้ครับค่าเกณฑ์นะ ถ้าเล่นยาวๆนะครับ มีห้าแถวมาแล้วครับอืม สวยครับชุดนี้ ยี่สิบสี่แต้ม ชุบเพียโอ้ ลายอะไรเมื่อกี้ดูไม่ทันครับ รู้สึกห้าแถวจะมารัวๆแล้วนะครับโอ้ยี่สิบสองบาทนะครับเออยี่สิบสองแต้ม จุดห้า เชี่ย มาไหม อันที่บอกครับโอ้มาอีกแล้วครับชุดหนึ่ง รู้สึก bet สี่มาดีนะครับห้าแถวรัวๆเลยนะครับรู้สึกสี่ห้าชุดแล้วนะครับ เกือบ อืมเอาอีกแล้วครับหนึ่งชุดอีกชุดหนึ่งแล้วครับหกชุดแล้วครับ bet สี่บาทรู้สึกจะมาดีครับเช้าๆนะครับสี่บาทห้า bet สี่บาทห้านะครับ โอ้ได้มาสามสิบแต้มครับ อืมบางคนอึดอัดนะครับอย่าเปลี่ยน bet นะครับบอกแล้วนะครับสูตรอมตะนะครับ เงื่อนไขของมันคือต้องเข้า free game ให้ได้ก่อนนะครับถึงจะเพิ่ม bet นะครับ ชุบ อืมกินเป็นน้ำเลยครับ ไหนเป็นน้ำเข้าอีกไหม ได้อยู่ครับผมว่าน่าจะมาแล้วจุดนี้เออเรียบร้อยครับเข้า free game แล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆฟันยังไงก็ไม่ตายครับ อืมอันนี้ผมลองพัก ทิ้งช่วงสักพักนะครับก่อนจะกด free game ดูว่ามันจะจ่ายไหมรอบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไม่จ่ายเลยครับเพื่อน นี่แหละครับบางทีเราปล่อยทิ้งช่วง มันก็ไม่จ่ายนะครับ บางทีเข้า free game แล้วกดกดปุ๊บไปเลยครับอาจจะจ่ายก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่จังหวะของเรานะครับ แต่นี้ผมกะจังหวะผิดนะครับ เหมือนเดิมครับออกจาก free game แล้วนะครับ พักสักแป๊บนะครับ กดปุ่ม stop นะครับและปรับ bet ปรับ bet set ไปกด auto นะครับ แล้วก็กด start แค่นั้นครับ สูตรอมตะ แต่เงื่อนไขคือที่บอกแล้วครับเข้า free game ก่อนนะครับแต่ละ bet ต้องผ่านด่าน free game ก่อนนะครับ แล้วจึงเพิ่ม bet ได้นะครับ ผมจะพักยาวเลยนะครับรอบนี้ พอมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยนะครับ ต่อไปจะเป็น bet หกบาทนะครับ ผมพักยาวมากครับรอบนี้ มาครับ stop กดเพิ่ม bet กดสตาร์ทไปต่อครับอืม จะรอดไหม bet หกนะครับ ว่าไง จ่ายไหม อืมจ่ายกินไปสามอืมจ่ายตาที่สี่ครับ อืมโอ้ชุดนี้สวยครับอ๋อเกือบเต็มครับ มาอีกไหม ได้อยู่ครับฟึบไปต่อไหม โอ้โหรอบนี้มาเลยเห็นไหมมาเร็วอีกแล้วครับเห็นไหม เนี่ยการเดินพักมือนะครับบางทีก็เป็นโอกาสดีนะครับ ออกจาก free game เข้า free game ต่อเลยครับเพิ่ม bet แป๊บหนึ่ง อืมอืมอืม ชุบโอ้สวยครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ถ้าจับใจความก็คือสูตรอมตะนะครับ เริ่ม bet ไหนก็ ต้องผ่านด่าน free game ให้ได้ก่อนนะจึงจะเพิ่ม bet นะครับ อ่าได้มาห้าสิบสี่แต้มนะครับ bet หกบาท แต่ว่าเพื่อนๆนะครับอย่าเพลินนะครับ สังเกตด้วยนะครับ ถ้า ถ้าเกิดเล่นๆไปนะครับแล้วมีอาการกระตุกนะครับกระตุกหรือว่า delay นะครับหรือว่าค้างเหมือนโนสตันเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ให้หยุดก่อนเลยให้กดหยุดก่อนเลยนะครับอ่านี่คือทางแก้นะครับผม เพิ่งลองนะครับคือแก้ครับคือหยุดหยุดหยุดก่อนนะครับ หยุดปั๊บ ถ้าเมื่อกี้เราใส่เทอร์โบนะครับให้เอาเทอร์โบออกนะครับแล้วก็กดปล่อยตกนะครับ กดแบบเดิมนะครับกดเป็นแบบปล่อยตกนะครับอ่า แค่นั้นเองครับมันก็จะ เข้าลงเข้าโรยของมันแล้วก็เราไปต่อได้นะครับ แต่รอบนี้ผมพักยาวอยู่แล้วนะเห็นไหม เกินนาทีผมพักแต่ละทีนะครับ เกินสามสิบวิ สามห้า บวกสามเจ็ดวิ พักยาวมากครับรอบนี้ ยาวเกินไปไหม อันนี้คือเป็นสูตรนะครับ ใช้กับค่าแกนนะครับ แปด หมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับ จนถึง เก้าหมื่น ผมลอง เก้าหมื่น ก็ยังได้อยู่นะครับ ไปเกือบแสนแล้วครับเกือบหนึ่งแสนขึ้นนะ แต่รู้สึกเนี่ย จะมาเสียหลัก เบ็ดเจ็ดนี่แหละครับ มันเกิดอาการ delay เกิดอาการหน่วงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ไง delay เห็นไหมเอาแล้วครับ delay ครับนี่อาการนี้แหละครับผมมาผมมาเจอ bet เจ็ดนี่แหละครับอาการ delay ครับ อ่าค้างอีกนิดนึงอ่า นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันไล่ลายสวยไปหมดเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เอ ไอ เอาอีกแล้วครับ โอ้เจอ skill delay ครับรอบนี้ รอบก่อนเจอ skill stun รอบนี้เจอ skill delay ครับ เรียบร้อยครับ หมดครับรู้สึก ช็อตนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวสักพัก มันจะจบนะครับคลิปผมเลยต้องมาพูดก่อนนะครับ มาแจกจริงครับอ่า แต่ว่าหมดนะครับรู้สึกจะมาตายที่ bet เจ็ดนี่เจ็ด เจ็ดจุดห้านี่แหละครับ พอดีเดี๋ยวคลิปมันจะจบก่อนนะครับเพราะว่า memory ผมเต็มครับ <laughs> ผมลืมผมลืมลบ ข้อมูลออก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับ พูดถึงจ่ายสวยนะครับสี่สิบเจ็ด ชุบ ดูครับจ่ายสวยมากครับ แต่อาการมันยังไม่ออกเท่าไหร่นะ ดูมันจะรุ่งนะครับ น่าจะเป็นจังหวะตีจ่ายนะเมื่อกี้ชุดใหญ่หลายชุดเลยนะเบ็ดเจ็ด ชุบ อ่าเอาอีกแล้วครับเห็นไหม ลายมาสวยครับแต่ไม่ตกนะมันโดดข้ามหมดเลยครับอ่าเห็นไหม skill เยอะนะ <laughs> เอ ไอ ช่วงนี้ <laughs> ปุ๊บ